อ้าวเรามาคุยกันหน่อยนะครับตองครับ
ครับผม
ผมว่าปีนี้แล้วจริงๆเนี่ยนักล่าฝันที่เข้ามาอยู่ในซีซั่นนี้ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ที่ดีๆด้วยกันทั้งนั้นเลยนะครับอย่างตอนนี้ก็มีวงดนตรีเหมือนกัน
ครับ ใช่แล้วครับ
แล้ว ไม่ใช่ธรรมดายังเคยทำเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วย
ใช่ครับได้รับโอกาสจาก พี่พจน์อานนท์ฮะ
เหรอครับเรื่องอะไรครับ
ครับ เรื่องตายโหงครับแล้วก็เรื่องศพเด็ก2002ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องหนังสนุกๆครับ Small Lugunel ครับ
โอ้หลายเรื่องแล้วนี่ทำหลายเรื่องแล้วนะครับปกติเป็นมือเบส
ครับ ใช่แล้วครับ
แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนใจจะออกมาอยู่ข้างหน้าบ้างทำไมครับ
ใช่แล้วฮะ ก็ บางครั้งนักร้องก็อยากจะ เด่นนะฮะเพราะอยู่ข้างหลังมันไม่เด่นนะครับออกมาข้างนอกให้คนได้เห็นดีกว่า
อ๋อ
<laughs> อยากได้เสียงกรี๊ดบ้างชัดเจนกว่าครับใช่นะครับ
ชัดเจนกว่า ชัดเจนกว่าขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
น้องบีมครับ
ครับผม
เปลี่ยนตัวเองจากสัตวแพทย์ นะครับมาเป็นนักร้องเพราะอะไรคิดยังไง
ก็มันเป็นสิ่งที่ชอบอะครับอยาก
ครับ
เห็น ทุกๆคนเมื่อเห็นบีมอะครับอยากที่เห็นว่าบีมยิ้มแล้วก็ทุกคนจะได้รับความสุขกลับไปครับ
นอกจากเรามีความสุขแล้วให้คนที่เห็นเราได้มีความสุขด้วยนะครับจริงๆแล้วทำไปพร้อมกันหรือเปล่าเป็นสัตวแพทย์เป็นนักกีฬาปิงปองด้วย
ครับผม ใช่ครับ
เล่นละครด้วย
ใช่
ร้องเพลงด้วย
ใช่ครับ
อย่างไหนชอบมากที่สุด
ก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงเป็นความสามารถเรื่องกีฬาครับแต่ตอนนี้ก็
ครับ
อยากเป็นนักร้องนักแสดงครับ
ครับมุ่งมั่นให้ดีครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผม
ถังเบียร์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เมาป่ะเนี่ย กินเบียร์ตลอดครับมา AF เป็นครั้งที่
3ครับ
3นะครับ
ใช่ครับ
กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ไปฝึกฝนอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
ปีที่แล้วพลาดครับผมก็เลยก่อนที่จะมาซีซั่น10ผมก็
ครับ
1 ปีผมวางตารางซ้อมครับ ร้องเพลงเต้น เข้ายิมเรียนยิมนาสติกเรียนเพิ่มครับ แล้วก็ ซ้อมทุกวันครับเป็นมีวินัยในตัวเองครับผมแล้วก็มาออดิชั่นรอวันออดิชั่นครับ
ครับ อ๋อขอให้โชคดีนะน้องถังเปียนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับ ทางครับ นี่เป็นคนเล่นดนตรีพื้นบ้านดูหน้าตาไม่น่าเล่นดนตรีพื้นบ้านเลยแต่ว่าผมสนับสนุนนะเห็นด้วยนะครับกับการเล่นดนตรีพื้นบ้านได้หลายชนิดด้วยเคยได้รับรางวัลไหมครับ
ก็ได้รับเดี่ยวพิณชนะเลิศครับผม
โอ้โห ใครเป็นคนสอนครับเนี่ย
ก็มีรุ่นพี่อะครับผมที่สอนครับ
นะครับได้เดี่ยวพิณชนะเลิศเป็นแชมป์ประเทศไทยเลยใช่ไหมโอ้โหครับขอเสียงปรบมือดังๆนิดหนึ่งครับขอบคุณทั้ง4ท่านเลยครับขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
พี่ขอบคุณครับ
สวัสดีครับโชคดีนะครับ
ครับ
ถามตัวเองสินะครับว่าความรักที่เรามีอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตหรือว่าแค่บังเอิญเท่านั้นเอง ผมมีคำตอบให้คุณนะครับกับบทเพลงบังเอิญโลกกลมพรหมลิขิตจากภาพยนตร์เรื่อง บังเอิญรักไม่สิ้นสุดนะครับ เป็นเพลงจากโปเตโต้นะครับน้องแม็กส่งใครมาครับ
ครับทีมฝากรักนะครับ ขอส่งสองสาวนะครับ ที่จะออกมาพิสูจน์ว่ามันคือพรหมลิขิตหรือว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญครับ จากสองสาวสองสไตล์ครับ หงหยก V23 โอ้ ครับ และปริม V19 ครับ
ฝากรักส่งมาสองคนสองสไตล์ใช่ไหมคะ แต่ว่าฝันและฝ่ายเนี่ยขอส่งสาวเท่ที่มีสองสไตล์ในคนเดียวนะคะ นันวี 22 ค่ะ เชิญค่ะ วันนี้นะคะ เขาทั้งสามคนเนี่ยจะมาประชันกันในเพลง บังเอิญโลกกลม พรหมลิขิตค่ะ
ขอเสียงคนมีความรักหน่อยแล้ว เป็นความต้องการจากฟ้าหรือความต้องการจากใครที่มาทำให้สองเราได้มาเจอกัน เธอเพียงแค่เดินผ่านพ้นฉันเพียงแค่วนผ่านมาแต่ทำไมหัวใจเราจึงผูกพัน หรือว่ามันคือพรหมลิขิต ที่ใครมาขีดไว้ แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใจรักใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญเป็นชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเจอทุกสิ่งที่ฉัน รอ จะบินข้ามไปอีกฟ้าหรือว่าจะไปที่ใดมันก็ยังไม่พ้นที่เราต้องเจอกันที่โลกมันกลมแบบนี้คงมีเหตุผลของมัน ที่ทำให้ฉันได้มาเจอเธอ หรือว่ามันคือพรหมลิขิต ที่ใครมาขีดไว้ แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใจรักใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญเปลี่ยนชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ได้พบเธอ ก็เหมือนเจอทุกสิ่งที่ฉันรอ หรือว่ามันคือพรหมลิขิต ที่ใครมาขีดไว้แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใจรักใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญเปลี่ยนชีวิตฉันไป ได้รักเธอ ที่พบเธอ เหมือนเธอ เหมือนเธอทุกสิ่งเพราะเธอคือสิ่ง ที่ฉันรอ
สามสาวสามสไตล์นะครับ กับความรักในซีนของเธอเองนะครับ สวัสดีค่ะ ครับก็ คณะกรรมการครับเริ่มที่พี่ปังนะครับเชิญครับ
อ้าวแล้วน้องเขาไปไหนกันนะครับ
ไปไหนหมดแล้วค่ะ นี่ผมก็ตกใจยังอยู่หันมา
ครับ
หายไปเฉยๆเลย
อ้าวพอบอกพี่ให้พี่ปังโอ้โหไปหายหมดเลยนะครับ ทำไมล่ะครับ
กลัวพี่ปังเลยครับ
อย่ากลัวเลยครับเกลียดพี่ดีกว่านะครับ สวัสดีนะครับน้องปริมน้องหงหยกแล้วก็ น้องนันนะครับ ต้องบอกว่าสามสไตล์จริงๆเลยนะครับผม แต่ทั้งสามคนมีหนึ่งอย่างที่เหมือนกันนะครับเวลาร้องเสียงยาวแล้วจะเพี้ยนนะครับผม เอาเริ่มที่ น้องนันก่อนน้องนันมั่นใจนะครับมั่นใจเปล่ง ทำได้ดีทำได้ดีเห็นได้ชัดนะครับผมรู้สึกว่าจะเตรียมตัวมาดีนะครับน้องหงหยกเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะเพี้ยนเยอะหน่อยคุมเสียงไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็มีแกว่งแกว่งตลอดเวลาจังหวะอาจจะไม่ค่อยตรงนะครับแต่ไม่เป็นไรพี่ชอบนะครับ ส่วนน้องปริมนะครับน้องปริม รู้สึกจะเหมือนจะได้ร้องน้อยกว่าเขาสักนิดนึงนะครับทำ ก็อาจจะไม่ค่อยได้ฟังได้ชัดนักแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นอาจจะเหมือนไม่ค่อยมีแรงร้องพอนะครับแล้วก็มีเรื่องเพี้ยนนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่ามีให้ได้ยินทุกประโยคประโยคเลยนะครับผมอย่างไรก็ดีครับขอให้โชคดีทั้ง3คนเลยครับ
ครับขอบคุณครับพี่ไก่ครับ
ครับผม เริ่มจากน้อง หงหยกก่อนนะครับ น้องหงหยกวันนี้ค่อนข้างมีปัญหาพี่ว่าเพราะว่าเรื่อง groove ของเรานะครับ ตั้งแต่เปิดมา มันมีอะไรที่เราเหมือนกับไม่แน่ใจไม่ได้ยินหรือเปล่าพี่ไม่รู้นะครับ การได้ยินของเราเป็นยังไงนะครับฝากต้องไปเช็คดูด้วยนะครับ ว่าเราได้ยินจริงหรือเปล่า มีการเพี้ยนเยอะทีเดียว นะฮะแล้วก็มันลนอ่ะมันรู้สึกเหมือนกับแบบ เรา move ตัวตลอดเสียงมันเขย่าตลอดมันสั่นตลอดเวลานะครับ มาฮุกสุดท้ายเหมือนจะเริ่มดีอ้าวร่วงลงมาอีกแล้วน่าเสียดายนะครับวันนี้ ส่วนน้องปริมปกติที่ฟังดูก็เสียงใช้ได้วันนี้มีอาการเหนื่อยแรงไม่พอไม่รู้ทำไมนะครับ เสียง ค่อนข้างเพี้ยนวันนี้นะครับแล้วก็ไม่มี power ไม่มีความคมชัดเท่าที่ควรนะครับแต่ว่าการแสดงดูดีดูแลเพลินดีน่ารักดี ส่วนน้องนันวันนี้เป็นของน้องนันเลยนะครับ สามารถคุมเวทีได้อยู่ คมชัดร้องคมชัดมีความเป็นธรรมชาติสายตา เชื่อเฉือน นะ โอ้โหเมื่อกี้เขาส่งมาให้ ดีนะครับแต่ว่าเนื้อเสียงของเรามีความบางอยู่เพราะฉะนั้นต้องไปพัฒนาในเรื่องของ power ให้มากขึ้นนะครับวันนี้โดยรวมของน้องนันถือว่าดีครับ
ขอบคุณครับพี่แมวครับเชิญครับ
ครับ ในคู่ของน้องปริมกับน้องหงหยกนะครับ มีปัญหาในเรื่องของการร้องแล้วก็การ move หมายความว่าเวลาที่เต้นหรือว่า move อะไรเยอะๆเนี่ยจะคุมเสียงไม่ค่อยอยู่มันจะมีอาการวูบวาบอยู่เยอะนะครับ มันทำให้รู้สึกว่าเหมือนแรงไม่ค่อยพอ นะครับคงต้องมีเรื่องของการออกกำลังกายแล้วล่ะ มันพิสูจน์แล้วว่าเวลาที่เราเต้นหรืออะไรเงี้ยเราคุมเสียงได้ไม่ค่อยดีจังหวะด้วยมีเรื่องของจังหวะที่ ไม่ค่อยมั่นคงนะครับเดี๋ยวช้าเดี๋ยวเร็ว ในขณะที่ทางฝั่งของน้องนันเนี่ยมีความกระฉับกระเฉงชัดเจนมากกว่านะครับดูท่าทางว่า วันนี้ น่าจะเป็นของน้องนันอย่างที่พี่ไก่ว่า
ขอบคุณครับ ช่วงหน้าเตรียมพบกับสามสาวนะครับเขาจะมาร้องเพลงประกอบละครเรื่องกุหลาบเหนือเมฆนะครับต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับรักใครเชียร์ใครโหวตซะตอนนี้ก่อนที่เวลาของการโหวตจะหมดสิ้นลงครับ
โครงการเมืองไทยวัยเก๋าทั่วไทยเพิ่มความ